เนี่ยก็ยังมีความหวังในหัวใจอยู่ในลึกๆเนี่ยนะคะตามบทเพลงเลยเนี่ยนะคะบางคนตอนนี้ที่หวังอยู่นั่นก็คือรอคอยเงิน
อืม
5,000 บาทที่จะมาเยียวยาในครอบครัวเขาเนี่ยนะคะบางคนรอแล้วรอเล่าบางคนก็พลาดสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่บางคนก็อยู่ระหว่างในช่วงของการกรอกข้อมูล
ครับ อืม
ในมาตรการเยียวยาที่ได้รับเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนถึงแม้ว่าจะปิดการลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ในส่วนของเว็บไซต์
ครับ
www.raomaithingan.com เนี่ยนะคะเรายังสามารถทำรายการอื่นๆได้ตามปกติแต่พอเราเข้าไปในเว็บไซต์ปุ๊บเราจะเจอปุ่มสีต่างๆมากมายเลยค่ะทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวซึ่งตอนแรกๆที่เว็บไซต์เปิดเนี่ยเราจะยังไม่เห็นปุ่มเยอะขนาดนี้ที่เห็นปุ่มขนาดนี้เพราะว่ามันมีการเพิ่มเติมนั่นเอง
อืม ครับ เออ
เช่นยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ยกเลิกการลงทะเบียนอย่างนี้เป็นต้นเพราะเขาไปสืบหามาแล้วแล้วมีกลุ่มคนหนึ่งนะคุณจามรเขาได้เงิน
เออ ครับ
5,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ปรากฏเขาอยากคืนเงินอะ
อืมอืมอืม อ๋อก็สามารถทำได้
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอะไม่ได้เดือดร้อนไงยังมีคนที่เดือดร้อนมากกว่าอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อืม อืม
ในกระแสเน็ตเนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่ากลุ่มคนนี้คือกลุ่มคนดีกลุ่มคนน่ารักืเนี่ยนะคะ
อ มสละสิทธิ์นี่ใช่ไหมกลุ่มสละสิทธิ์สีชมพูเนี่ย
ใช่สละสิทธิ์เนี่ยนะคะ และตั้งแต่การเปิดลงทะเบียนมาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าก็มีผู้ลงทะเบียนทั้งให้ข้อมูลเท็จข้อมูลไม่จริงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะหลายกลุ่มเหมือนกันกลุ่มที่ไม่สมควรได้รับสิทธิ์เยียวยาก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้วอย่างเช่นกลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจอย่างนี้เป็นต้นซึ่งกระทรวงการคลังเขาก็เลยเปิดเมนูเพิ่มเติมก็คือปุ่มเมนูสีแดงก็คือเป็นการยกเลิกสิทธิ์แล้วก็สีชมพูจะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับสละสิทธิ์นะคะตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ www.raomaithingan.com เพิ่มเติมเมนูเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะปุ่มสีแดงหรือเมนูยกเลิกการลงทะเบียนหรือว่ายกเลิกการทบทวนสิทธิ์เป็นช่องทางสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลไม่จริงค่ะโดยหลังจากที่ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์เขาลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลตรวจสอบคนจำนวนหนึ่งที่ให้ข้อมูลไม่จริงก็เลยต้องเปิดเมนูนี้ขึ้นเพื่อไว้รองรับ
อืม ครับ
ปุ่มสีชมพูหรือเมนูสละสิทธิ์จะเป็นการเปิดช่องทางให้กลุ่มที่เขาต้องการขอคืนเงินเยียวยา
อืม
ที่ต้องการเข้ามาสละสิทธิ์นั่นเองแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจซึ่งประกอบอาชีพอิสระได้สิทธิ์รับเงินเยียวยาด้วยกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะต้องคืนเงินนะคะเพราะว่าเขาจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยานั่นเองค่ะทีนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยนะคะบอกว่า
อ๋อ
ตอนนี้กระทรวงการคลังก็ส่งผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ลงไปดูประชาชน
อืม ครับ
ว่าที่คุณลงทะเบียนมาจริงๆแล้วขอยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะคะว่าคุณเดือดร้อนจริงๆหรือไม่อย่างไร
เออ ครับ
ซึ่งจากเจ้าหน้าที่ที่เขาไปลงไปตรวจสอบตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประชาชนก็เตรียมเอกสารหลักฐานไว้พร้อมมันก็เลยทำให้กระบวนการตรงนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็รวดเร็วล่าสุดมีประชาชนยื่นขอทบทวนสิทธิ์มาแล้วจำนวนเกือบ3ล้านรายด้วยกันนะคะจากผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองจำนวน10ล้านกว่ารายค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตมะเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะเร่งเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยทุกอย่างก็จะต้องเสร็จเรียบร้อยประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยและนอกเหนือจากนี้ก็ยังสั่งการให้ผู้บริหารธนาคารของรัฐไปลงพื้นที่ติดตามการทบทวนสิทธิ์อีกด้วยเนี่ยนะคะอันนี้เป็นในส่วนของมาตรการเยียวยาเงิน
อืม ครับ
5,000 บาทส่วนกลุ่มก้อนของเกษตรกรก็ต้องรอหน่อยเนี่ยนะคะแต่ว่า
เออ อ่า
ข้อมูลในเบื้องต้นที่เรารับทราบข่าวกันมาเนี่ยนะคะแต่คือก็ยังไม่ได้สรุปเป็นที่ชัดเจนเนี่ยนะคะว่าจะให้ยังไงแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นก็เหมือนจะว่าให้
อืม ครับ
5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ก็จะให้สำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพราะเขามีบัญชีตรงนั้นอยู่แล้วแต่ในช่วงนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรอยู่ค่ะ
อืม ใช่ ครับผมนะฮะเขาบอกว่าเกษตรเนี่ยนะมีฐานข้อมูลมี Big Data เนี่ยนะง่ายกว่ากลุ่มประชาชนทั่วไปนะที่ยังไม่มีข้อมูลเพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้วรอสักนิดหนึ่งเขาบอก 3ขั้นตอนง่ายรอเจ้าหน้าที่ติดต่อมานัดหมายกันลงไปที่ร้านของเราลงไปแสดงตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นตัวตนจริงๆเตรียมบัตรประชาชนไว้ถ้ามี 3เกณฑ์เนี่ยเขาจ่ายทันที
ถูก ค่ะ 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 อืม ค่ะ
5,000 บาทถ้าเป็นข้อมูลจริงนะฮะอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับกำลังทำงานกันอยู่นะฮะรัฐบาลว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ ค่ะ